ก็มีมังคุด แล้วก็มังคุดเยอะ แล้วก็ทุเรียน ทุเรียนก็มีสายพันธุ์หมอนทองชะนี ทับทิมทองครับ
อืม
แล้วก้านยาวก็มีเล็กน้อย <laughs> ส่วนมากแล้วจะมี ชะนีต้นใหญ่ๆ 40-50 ปี ปลูกตั้งแต่สมัยที่ผมรับราชการใหม่ๆ เป็นครูใหม่ๆ ตอนนี้ก็40 กว่าปีแล้ว แล้วก็ทับทิมทองนี่เป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อของสวน นะ ทานแล้วหวานมันอร่อยครับ ครับผม
ค่ะพื้นที่ประมาณกี่ไร่คะ
20 กว่าไร่ครับ
อ๋อ ทำสวนมานานกี่ปีแล้วคะ
40-50 ปีแล้ว 50 กว่าปีแล้วครับ
เปิด ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยมานานหรือยังคะ
โอ้ยเพิ่งเปิดปีนี้ผมได้เกษตรกรจังหวัดเนี่ยคุณเดือนเพ็ญกับคุณเล็ก มาดูแล้วก็ทำ เฟซทำเพจเนี่ยมาเที่ยวที่สวนนะเขาปลื้มใจมากว่าผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมด ไม่มีสารเคมีไม่มียาฉีดเลยสักนิดนึง
ค่ะ อ๋อทุเรียนนี้มีพันธุ์อะไรบ้างนะคะขอ
พันชนีหมอนทองแล้วก็
อืม
ทับทิมทองครับ
อืม ค่ะ แล้วราคายังไงคะ
ราคาไม่แน่นอนคือมันไม่มีขึ้นหรอกมีแต่ลงครับ
ค่ะ
ชะนีก็130ถ้าซื้อเยอะๆก็ถูก
อืม
นะครับ
ค่ะประมาณเริ่มต้นเท่าไหร่คะน่ะ
เริ่มต้นอะไรฮะ
อย่างทุเรียนค่ะเริ่มต้นอย่าง หมอนทองนี่เท่าไหร่คะ
หมอนทองก็200 บาท
ค่ะ แล้วก็อะไรนะทับทิมทองเหรอคะเท่าไหร่
ทับทิมทองเลยครับ ทับทิมทองก็250ครับ
อืมชะนี
ชะนีก็130ครับ
อ๋อค่ะ มีความพิเศษยังไงของทุเรียนปราจีนมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
เป็นทุเรียนที่เนื้ออร่อยมากเนี่ยขาประจำเลย
อืม
เนี่ยซื้อส่งทางขายทางออนไลน์หมดเลยคนเนี้ย
อ๋อจ้ะ
นะครับ
โอ้แขกเยอะนะช่วงนี้
ค่ะ
โอ้เยอะเลยครับเต็มไปหมดครับ
อืม
คนนี้โอ้โหซื้อเยอะแยะเลย
ค่ะการจำหน่ายให้ลูกค้าเนี่ยมีบริการอย่างไรคะบริการขายยังไง
ก็ขายตามปกตินะครับ
อืมมารับที่สวนหรือเราออกไปขายยังไงคะ
อย่า มาที่ส่วนใหญ่แล้วมาที่สวนได้วัน 5-6 หมื่น
อันนี้เป็นราคาขายส่งใช่ไหมที่พูดมาเนี่ย
ขายส่งหมดเลยครับไม่แพงเพราะว่าแพงไม่ได้สงสารคนกินผมไม่เอาจะไปทำอะไร
อืม อืม ค่ะ
<laughs> เอาพอเหมาะ
<laughs> แล้วราคามังคุดนะคะราคายังไงตอน
มังคุดตอนนี้ก็เหลือ40 กว่าบาท
อืมอันนี้
ลงคือลงเราก็ลงตามเขาหมดเลยครับ
ค่ะค่ะเก็บครั้งได้กี่ร้อยโลคะกี่พันโล
3-4 โล 300-400-500 โล
อืม
อันนี้ครับ <laughs> เชิญครับ
ตอนนี้พบปัญหาอะไรคะ
ปัญหาของผมเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะปัญหาอะไรก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ
มีอ๋อไม่มีปัญหาอะไรใช่คือเราไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ
ครับ ไม่มีเพราะว่าเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่อ
อืม อืม
งปัจจัยเราก็
อืม
อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะปุ๋ยนี่ใช้ปุ๋ยอะไรคะ
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก
อ๋อปุ๋ยหมักทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์
อ๋อ
ทั้งห
รสชาติยังไงคะ
รสชาติหวานมัน
อืม
ท่านลองทานเงาะแล้วเป็นยังไงเราเป็นยังไงอร่อย
อร่อยค่ะหวานอร่อยหมดเลย
แล้วมังคุดเป็นไงครับ
อร่อยค่ะแต่ผิวก็สวยนะ
ผิวสวย
ผิวสวยปกติของปลาจีนนี่ผิวจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่สวยของปลาจีนจะอร่อยหมด
โดยเฉพาะทุเรียนขึ้นชื่อเลยครับ
ค่ะค่ะ
แม่ไม่ถุงว่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอามะม่วงก่อนมันสุก
ค่ะ ช่องทางของนักท่องเที่ยวที่จะมาติดต่อเยี่ยมชมเนี่ยติดต่อได้ยังไงคะ
อ๋อติดต่อทางมันมีทางปักหมุดไว้ทางเพจทาง เฟซบุ๊กทางอะไรต่างๆมากมายลุงชายก็ทำ
เบอร์ อ๋อ
แล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็คุณเดือนเพ็ญเกษตรจังหวัดได้ทำให้ด้วย
อืม ก็เพจคืออะไรนะคะ
เพจก็สวนเกษตร ปรีชาสุจิรา ลุงชาป้าเภา
อืม
ครับผม
ปักหมุดเข้ามาเลยเนาะ
ครับปักหมุดเข้ามาได้เลยครับแล้วมาง่ายครับมีถนนล้อมรอบสี่ด้านถนนรอบสวนผม
อ่า ค่ะ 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 อ่า อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อนายปรีชา หงส์เจริญกับนาง
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่6
ระหว่างก้านยาวกับทับทิมทองอันไหนอร่อยกว่ากันคะ
คนละอย่างเลยครับทับทิมทองอันนี้ผมให้เป็นที่หนึ่งในใจผมนะ รสชาติมันเป็นทุเรียนทานสุก ก้านยาวเราเนี่ยของปราจีนอร่อยไหมอร่อยครับ แต่ต้องกินระยะให้ถูกนะฮะระยะที่สุกพอดี ถ้าแก่เกินไปเรียกห้าวห้าวมันจะมันกับหวานนิดๆกินไม่อร่อย เพราะส่วนทับทิมทองเนี่ยเป็นทุเรียนขออนุญาตครับ เอาลครับ อ๋ออยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับครับ ได้ครับได้ครับตัดเรื่อยๆครับครับ
สิ้นเดือน อันนี้ลูกค้าจากที่ไหนคะ
ลูกค้า การตลาดของผมก็คือ
อืม
เปิดจองก่อน
อืม
จองวันนี้นะเราส่งปีหน้า เราไม่ใช่ว่าตัดทุเรียนข้อพาดของเขาคือ ตัดปุ๊บแล้วหาลูกค้าการตัดปุ๊บแล้วหาลูกค้าถ้าเกิด1วันขายไม่ได้รอวันที่2วันที่2ขายไม่ได้รอวันที่3กลายเป็นว่าเราส่งทุเรียนสุกไปสุกเละคากล่องให้ถึงลูกค้า การตลาดของผมคือตัดวันนี้ส่งวันนี้ แต่การที่เราตัดวันนี้ส่งวันนี้ได้เราต้องมีลูกค้าอยู่ในมือก่อนครับตอนนี้ลูกค้าผมในคิวจองของผมเยอะมาก
กี่ร้อยคนคะกี่ร้อยรายหรือกี่พันราย
ปีนี้ เมื่อก่อนเยอะครับตอนนี้ผมรับแค่ ประมาณ ไม่เกิน100 ลูก เหตุผลเพราะว่าเราต้องคัดครับยังตัดมา20 ลูกเนี่ยเราคัดส่งให้ลูกค้าเราอาจจะเป็น วันนี้ตัดหลายลูกเราคัดได้แค่6 ลูกที่ส่งลูกค้าเราต้องคัดแบบลูกให้ดีเลยครับ อันนี้เป็นการตลาดเพื่อที่ เอาคุณภาพไปแลกจากชื่อเสียงในขณะที่นนทบุรีที่บอกอร่อยมาก เขาขายกันโลละ1,500ในขณะที่ของปราจีนเราขาย500เนี่ยน้อยมากครับถูกมาก เพียงแต่ว่าเราแพงกว่าของทางจันทร์ระยองนิดนึงแต่เมื่อดินของเราอร่อยเทียบเท่ากับของจังหวัดนนท์เพราะว่าหลายคนปิดตาและชิมทุเรียนนนท์กับทุเรียนปราจีนตอบมาได้อันไหนปราจีนไหนนนท์เพราะฉะนั้นการที่เราขาย ของที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับของจังหวัดนนท์ มันคือสิ่งที่เรียกว่ากระตุ้นตลาดกระตุ้นลูกค้าให้มาซื้อวันนี้ถ้าเกิดเราลดราคาแข่งกัน ตกเหลือลูกละ100 บาทหมายถึงว่าโล100 บาท ซึ่งโล100 บาททุกคนซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ไม่สามารถเอาไปพูดต่อได้ว่าไอ้100 บาทอันเนี้ยมันอร่อยกว่าเขายังไงนะเพราะฉะนั้นอ่ะทุเรียนมันก็เหมือนกับพระก็คือมีหลายเกรดตั้งแต่ราคาถูกยันราคาแพงซึ่งของปราจีนเรามีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ขายกบชายน้ำลูกละ10,000 บาทนะฮะนั่นคือเป็นการทำตลาดของเขาแล้วก็มีคนซื้อนะครับเขาไม่ได้ขายคนที่บอกว่าแพง ซึ่งคนที่ซื้อเขาไม่บอกว่าแพงเขาก็ซื้อเขาได้นะแต่ผมไม่ซื้อผมไม่มีตังค์ผมยอมรับจริงๆผมไม่มีตังค์แต่คนที่มีตังค์เขาก็ซื้อนั่นคือเศษตังค์ของเขาครับวันนี้ทับทิมทองผมเนี่ยทำตลาดให้คนปราจีนทั้งหมดเลยนะขายโล500 บาททั่วสวนทั่วสวนปราจีนเลย
อืม
จากที่ผมทำมา6 ปีครับ
อันนี้คุณพี่อะไรคะ
ของผม
ลุงต่อย
ลุงต่อยมาสเตอร์เชฟหรือกอบกิจเกษตรตากสิกรรมผมมีสวนอยู่ที่ปราจีนนะครับ
อืม
ทำทุเรียน
เนี่ย
ทำทุเรียนทำมะม่วงด้วยสับปะรด
มีมะม่วงอะไรคะ
อะไรฮะ
มีมะม่วงอะไรมั้งคะ
มะม่วงเป็นมะม่วงโบราณครับเช่นยายก่ำพามขายเมียตาเตหลานผ้าคีริ้วห่อทอง
อืม อืม
น้ำตาลเตาน้ำตาลจีนน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้ครับ
การะเกด
กาลเกต
อืม
เมื่อวานส่งกาลเกตก็หมดต้นไปแล้วครับ40 กิโล
ค่ะ อายุ
แล้ว
เท่าไหร่ละคะโทษ
อะไรฮะ
อายุพี่เท่าไหร่ละคะ
อายุ
อายุผมอายุ60 10 10 11ครับ
อื
จำไม่ได้
ม
ไม่ฮะ
เบอร์โทรศัพท์